Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
รายวิชา การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ยุคสร้างสรรค์ ประเภทและตัวอย่างนวัตกรรมการเรียนรู้ ประเภทของนวัตกรรมการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กล่าวถึงการจำแนกประเภทของนวัตกรรมการศึกษาว่า นวัตกรรมทางการศึกษาได้มีผู้คิดพัฒนาขึ้นมาเป็นจำนวนมาก สามารถจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง จำแนกตามผู้ใช้ประโยชน์โดยตรง แบ่งเป็นสองประเภทคือ ประเภทสื่อสำหรับครู ได้แก่ แผนการจัดการเรียนรู้ คู่มือครู เอกสารประกอบการสอน เครื่องมือวัดผล อุปกรณ์โสตทัศนวัสดุ ประเภทสื่อสำหรับนักเรียนได้แก่ บทเรียนสำเร็จรูป เอกสารประกอบการเรียน ชุดฝึกปฏิบัติ ใบงาน ชุดเพลง ชุดเกม การ์ตูน สอง จำแนกตามลักษณะของนวัตกรรม แบ่งเป็นสองประเภทคือ ประเภทเทคนิค วิธีการ หรือกิจกรรม เช่น บทบาทสมมุติ การสอนแบบศูนย์การเรียน การสอนความคิดรวบยอด ด้วยวิธีสอนแบบอุปนัยและนิรนัย ประเภทสื่อการเรียนการสอน เช่น บทเรียนสำเร็จรูป ชุดการสอน ชุดสื่อผสม บทเรียนโมดูล วิดีทัศน์ เกม เพลง ใบงาน ชัยยศเรืองสุวรรณ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จำแนกนวัตกรรมทางการศึกษาออกเป็น ห้า ประเภทดังนี้ หนึ่ง นวัตกรรม ด้านสื่อสารการสอน เนื่องจากมีความก้าวหน้าของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เครือข่ายและเทคโนโลยีโทรคมนาคม ทำให้นักการศึกษาพยายามนำศักยภาพของเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ในการผลิตสื่อการเรียนการสอนใหม่ๆจำนวนมากมาย ทั้งการเรียนด้วยตนเอง การเรียนเป็นกลุ่ม และการเรียนแบบมวลชน ตลอดจนสื่อที่ใช้เพื่อสนับสนุนการฝึกอบรม ผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ตัวอย่างนวัตกรรมด้านสื่อการสอนเช่น บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ บทเรียน ซี ดี วี ซี ดี คู่มือการทำงานกลุ่มเป็นต้น สอง นวัตกรรม ด้านวิธีการจัดการเรียนการสอน นวัตกรรมด้านวิธีการจัดการเรียนการสอน เป็นการใช้วิธีระบบในการปรับปรุง และคิดค้นพัฒนาวิธีสอนแบบใหม่ๆ ที่สามารถตอบสนอง การเรียนรายบุคคล การสอนแบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การเรียนแบบมีส่วนร่วม การเรียนรู้แบบแก้ปัญหา การพัฒนาวิธีสอน จำเป็นต้องอาศัยวิธีการและเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาจัดการและสนับสนุนการเรียนการสอน ตัวอย่างนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้แก่ การสอนแบบศูนย์การเรียน การใช้กระบวนการกลุ่มสัมพันธ์ การสอนแบบเรียนรู้ร่วมกัน และการเรียนผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต การวิจัยในชั้นเรียน สาม นวัตกรรมด้านหลักสูตร นวัตกรรมด้านหลักสูตรเป็นการใช้วิธีการใหม่ๆในการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมในท้องถิ่น และตอบสนองความต้องการสอนบุคคลให้มากขึ้น เนื่องจากหลักสูตรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพื่อให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี เศรษฐกิจและสังคมของประเทศและของโลก ตัวอย่างนวัตกรรมทางด้านหลักสูตรได้แก่ การพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ หลักสูตรรายบุคคล หลักสูตรกิจกรรมและประสบการณ์ และหลักสูตรท้องถิ่น ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรบูรณาการ เป็นการบูรณาการส่วนประกอบของหลักสูตรเข้าด้วยกัน ทางด้านวิทยาการในสาขาต่างๆ การศึกษาทางด้านจริยธรรมและสังคม โดยมุ่งให้ผู้เรียนเป็นคนดี สามารถใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้ในสาขาต่างๆ ให้สอดคล้องกับสภาพสังคมอย่างมีจริยธรรม สอง หลักสูตรรายบุคคล เป็นแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรเพื่อการศึกษาตามอัตภาพ เพื่อตอบสนองแนวความคิดในการจัดการศึกษารายบุคคล ซึ่งต้องออกแบบระบบเพื่อรองรับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้านต่างๆ สาม หลักสูตรกิจกรรมและประสบการณ์ เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นกระบวนการในการจัดกิจกรรมและประสบการณ์ให้กับผู้เรียน เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ เช่น กิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในบทเรียน ประสบการณ์การเรียนรู้จากการสืบค้นด้วยตัวเองเป็นต้น สี่ หลักสูตรท้องถิ่น เป็นการพัฒนาหลักสูตรที่ต้องการกระจายการบริหารการจัดการออกสู่ท้องถิ่น เพื่อให้สอดคล้องกับศิลปวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อม และความเป็นอยู่ของประชาชนที่มีอยู่ในแต่ละท้องถิ่น แทนที่หลักสูตรในแบบเดิมๆ ที่ใช้วิธีการรวมศูนย์การพัฒนาอยู่ในศูนย์กลาง สี่ นวัตกรรมด้านการวัดและการประเมินผล นวัตกรรมด้านการวัดและการประเมินผล เป็นนวัตกรรมที่ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อการวัดผลและประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพและทำได้อย่างรวดเร็ว รวมไปถึงการวิจัยทางการศึกษา การวิจัยสถาบัน ด้วยการประยุกต์ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาสนับสนุนการวัดผล การประเมินผลของสถานศึกษา ครูอาจารย์ เช่น การสร้างแบบวัดต่างๆ การสร้างเครื่องมือ การประยุกต์ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นต้น ตัวอย่างนวัตกรรม ด้านการวัดผลและประเมินผลเช่น การสร้างแบบวัดแววครู การพัฒนาคลังข้อสอบ การสร้างแบบวัดความมีวินัยในตนเอง ห้า นวัตกรรมด้านการบริหารจัดการ นวัตกรรมด้านการบริหารจัดการเป็นการใช้นวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้สารสนเทศมาช่วยในการบริหารจัดการ เพื่อการตัดสินใจของผู้บริหารการศึกษาให้มีความรวดเร็วทันเหตุการณ์ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก นวัตกรรมการศึกษาที่นำมาใช้ทางด้านการบริหารจะเกี่ยวข้องกับระบบการจัดการฐานข้อมูลในหน่วยงานสถานศึกษา เช่น การบริหารเชิงระบบ การบริหารเชิงกลยุทธ์ การบริหารเชิงบูรณาการเป็นต้น M-Learning M-Learning หรือ Mobile Learning หลักการก็คือทำให้ผู้เรียนสามารถจะนำเอาบทเรียนมาวางไว้บนมือถือ และเรียกดูได้ตลอดเวลาทุกที่ พร้อมทั้งสามารถที่จะรับส่งข้อมูลได้เมื่อจำเป็น และมีสัญญาณจากเครือข่ายโทรคมนาคม นอกจากนั้นจะต้องสามารถทำงานได้ทั้งสองทาง เปลี่ยนแปลงบทเรียน ส่งการบ้าน หรือวิเคราะห์คะแนนจากแบบฝึกหัดได้เช่นกัน การเรียนแบบผสมผสานเป็นการเรียนการสอนที่อาศัยสื่อหลายๆชนิดผสมผสาน ตั้งแต่ด้านเทคโนโลยี กิจกรรมการเรียนการสอน และเหตุการณ์ที่เหมาะสม เพื่อสร้างรูปแบบการเรียนการสอนที่เหมาะสมสำหรับกลุ่มเป้าหมาย การให้คำจำกัดความของ Mobile Learning สามารถแยกพิจารณาได้เป็นสองส่วน จากรากศัพท์ที่นำมาประกอบกันคือ Mobile Device หมายถึง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ และเครื่องเล่น หรือแสดงภาพที่พกพาติดตัวไปได้ สอง Learning หมายถึงการเรียนรู้ เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันเนื่องมาจากบุคคลปะทะกับสิ่งแวดล้อม จึงเกิดประสบการณ์การเรียนรู้ เกิดขึ้นได้ เมื่อมีการแสวงหาความรู้ การพัฒนาความรู้ ความสามารถของบุคคลให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น รวมไปถึงกระบวนการสร้างความเข้าใจ และถ่ายทอดประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อบุคคล เมื่อพิจารณาจากความหมายของคำทั้งสอง เราจะพบว่า Learning นั้นคือแก่นของ M-Learning เพราะเป็นการใช้เทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ ซึ่งก็คล้ายกับ e-learning ที่เป็นการใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ ประโยชน์และข้อจำกัดของ M-Learning Getz ปี สองพันหก ได้ทำการศึกษาประโยชน์ของ M-Learning และสรุปว่าประโยชน์ที่ชัดเจนอย่างยิ่ง นั้นสามารถจัดได้เป็น สี่ หมวด คือ หนึ่ง การเข้าถึงข้อมูล ได้ทุกที่ทุกเวลา สอง การสร้างสภาพแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ เพราะ M-Learning จะช่วยเรื่องการเรียนรู้จากสถานที่ใดก็ตามที่มีความต้องการเรียนรู้ สาม การร่วมมือ ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน และเพื่อนร่วมชั้นเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา สี่ ทำให้ผู้เรียนสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่น เช่น นักศึกษาที่ไม่ค่อยสนใจเรียนในห้องเรียน แต่อยากจะเรียนด้วยตนเองมากขึ้นด้วย M-Learning ข้อดีของ M-Learning หนึ่ง มีความเป็นส่วนตัวและอิสระที่จะเลือกเรียนรู้และรับรู้ สอง ไม่มีข้อจำกัดด้านเวลาสถานที่ เพิ่มความเป็นไปได้ในการเรียนรู้ สาม มีแรงจูงใจต่อการเรียนรู้มากขึ้น สี่ ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ได้จริง ห้า ด้วยเทคโนโลยีของ M-Learning ทำให้เปลี่ยนสภาพการเรียน จากที่ยึดที่ผู้สอนเป็นศูนย์กลาง สู่การมีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับผู้เรียน จึงเป็นการส่งเสริมให้มีการสื่อสารกับเพื่อนและผู้สอนมากขึ้น หก สามารถรับข้อมูลที่ไม่มีการระบุชื่อได้ ซึ่งทำให้ผู้เรียนที่ไม่มั่นใจกล้าแสดงออกมากขึ้น บทบาทของ M-Learning M-Learning กำลังก้าวเข้ามาเป็นการเรียนรู้คู่กับสังคมอย่างแท้จริง เนื่องจากความเป็นอิสระของเครือข่ายไร้สายที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งจำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์แบบพกพาที่ใช้เป็นเครื่องมือนั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงเป็นการเรียนรู้อีกทางเลือกหนึ่งของการนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นช่องทางในการให้ผู้คนได้เข้าถึงความรู้ทุกที่ทุกเวลาอย่างแท้จริง เพราะหากเทียบกับการใช้เครื่อง พี ซี ก็ยังไม่ถือว่าเป็นทุกที่ทุกเวลาอย่างแท้จริง เพราะยังต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่บ้านหรือที่ทำงานเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพื่อเข้าสู่ระบบเครือข่าย แต่ในปัจจุบันเทคโนโลยีก็ได้ย่อโลกของเครือข่ายให้อยู่ในมือของผู้บริโภคแล้ว และสามารถเข้าสู่แหล่งการเรียนรู้ได้เมื่อต้องการอย่างแท้จริง ทุกที่ทุกเวลาและทุกสถานที่ หากเทียบราคาเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี และอุปกรณ์สำหรับเชื่อมต่อไร้สายที่กล่าวไปข้างต้น ราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก นับว่าเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาได้ดีทีเดียว และในอนาคตข้างหน้าคาดว่าการเรียนรู้แบบ M-Learning จะแพร่หลายมากขึ้นยิ่งกว่าในปัจจุบัน ผลกระทบต่อการศึกษาและการเรียนการสอนปัจจุบันได้มีการพัฒนาประสิทธิภาพของโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อรองรับการบริการทางด้านต่างๆเพิ่มมากขึ้น รวมถึงทางด้านการศึกษาของไทย เนื่องจากโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันมีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา สะดวกต่อการพกพาติดตัวไปไหนมาไหนตลอดเวลา จนกระทั่งเกิดการพัฒนาโปรแกรมการเรียนการสอนผ่านโทรศัพท์มือถือ M-Learning ซึ่งเป็นการเรียนการสอนหรือบทเรียนสำเร็จรูป ที่นำมาเสนอผ่านโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์พกพา โดยอาศัยเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย ที่สามารถต่อเชื่อมจากเครือข่ายแม่ข่าย ผ่านจุดต่อแบบไร้สาย แบบเวลาจริง อีกทั้งยังสามารถปฏิสัมพันธ์กับโทรศัพท์มือถือ หรือคอมพิวเตอร์แบบพกพาเครื่องอื่น โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เช่น บลูทูธ เพื่อสนับสนุนการทำงานร่วมกัน ดังนั้นเมื่อมีอุปกรณ์ที่สะดวกต่อการเรียนการสอนเช่นนี้แล้ว จะส่งผลให้การศึกษาเป็นไปได้โดยง่าย เพราะผู้เรียนสามารถที่จะเข้าถึงความรู้ได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ในปัจจุบันนั้นเป็นยุคที่วัยรุ่นวัยเรียน ให้ความสนใจกับเทคโนโลยีมาก โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือ น้อยคนมากที่จะไม่มีโทรศัพท์มือถือไว้ใช้ ดังนั้น M-Learning จึงเหมาะที่จะนำมาใช้ในการศึกษายุคปัจจุบันมากที่สุด เพื่อเป็นการเสริมความรู้ให้กับผู้เรียนอย่างทั่วถึง